รียกได้ว่าเคยเป็นดราม่าเดือดไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับทางด้านคุณแพรวพราว แสงทองค่ะที่เลิกรากับทางด้านอดีตสามีอย่างคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ส่วนสาเหตุที่เลิกกันค่ะก็ต้องบอกว่ามันจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันมีเรื่องราวของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเหมือนกับว่าคุณแพรวพราวค่ะแอบไปคุยกับบุคคลหนึ่งจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องเลิกกันและทำให้ช่วงหลังค่ะไม่ว่าคุณแพรวพราวค่ะจะทำอะไรก็โดนจับผิดโดนจับตามองแล้วก็โดนดราม่าอยู่ตลอดเวลาค่ะและล่าสุดค่ะคุณแพรวพราวค่ะได้เดินทางมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์หลังจากที่เกิดเรื่องดราม่าซึ่งก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่เขาเนี่ยออกมาพูดกลางรายการแต่ก็ไม่รู้ค่ะว่างานนี้จะเหมือนเป็นการไปเติมไฟรอบที่2หรือเปล่าที่ทำให้ทางด้านคุณแพรวพราวนั้นโดนทัวร์ลงอีกรอบหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะโดยในบทสัมภาษณ์ของวันนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าคุณแพรวพราวค่ะออกมาตอบทุกเรื่องเลยที่หลายคนสงสัยไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องมือมิกเรื่องสามีเก่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าเรื่องลูกที่มีการฟ้องร้องกันจากทางด้านอดีตสามีโดยในส่วนของเรื่องแรกค่ะหลายๆคนต้องอยากรู้กันอย่างแน่นอนสำหรับมือมิกของวงที่ทางด้านคุณแพรวพราวเนี่ยเคยแอบไปคุยด้วยคุณแพรวพราวค่ะบอกว่าเรื่องนี้เขายืนยันว่ามันไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันเลยกับมือมิกและก็งงมากค่ะที่วันนั้นเนี่ยอยู่ดีๆอดีตสามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัดสินใจออกมาไลฟ์สดจนทำให้มันกลายเป็นประเด็นดราม่าเพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีการคุยแล้วก็มีการเคลียร์กันแล้วซึ่งเหมือนเรื่องจะจบแต่ว่าสุดท้ายมันไม่จบพร้อมบอกว่าเรื่องที่เขาค่ะไปคุยกับทางด้านมือมิกเนี่ยมันมีเหตุผล 1 2 3 4 แต่ก็ยืนยันว่ามันไม่ได้มีอะไรเกินเลยอย่างที่เขาว่าจริงๆในส่วนประเด็นของเรื่องลูกค่ะทางด้านคุณแพรวพราวบอกว่าคุณพ่อเขาค่ะขออนุญาตไม่ให้ญาติๆเนี่ยอัพรูปลูกหรือว่าทำคอนเทนต์ก่อนได้รับอนุญาตจากพ่อและแม่ก็คือจริงๆคุณแพรวพราวบอกว่าเรื่องนี้คุณแพรวพราวเนี่ยโอเคตามแบบที่คุณพ่อเขาขอเลยแต่ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คนที่เลี้ยงเป็นหลักเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคุณลุงกับคุณป้าและ FC เองก็บอกว่าอยากเห็นหน้าเด็กๆให้ถ่ายลงให้หน่อยส่วนในเรื่องที่มีการฟ้องร้องเรื่องแบ่งแยกทรัพย์สินคุณแพรวพราวบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนไล่เขาออกจากบ้านแต่ว่าเขาเนี่ยก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะเลือกที่จะเดินออกไปเองและงานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่หลายๆคนค่ะได้ฟังบทสัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ยที่คุณแพรวพราวได้ออกมาเคลียร์ถึงกับเดือดปุดๆกันเลยกลับมาทัวร์ลงกลางรายการกลางไลฟ์สดที่ทางด้านคุณแพรวพราวไปออกกันเลยทีเดียวเพราะว่าหลายๆคนค่ะเขาก็บอกว่าอย่ามัวโทษคนอื่นเหตุเกิดจากตัวเองล้วนๆก่อนจะโทษตัวเองลองโทษคนอื่นก่อนถูกแล้วแค่คุยก็ถือว่าไม่ควรแล้วป่ะมีครอบครัวแล้วลองเป็นอีกฝ่ายทำเราก็คงไม่พอใจพูดง่ายๆแค่คุยยังไม่ได้มีอะไรเกินเลยทำไมฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนเติมไฟให้ดราม่าคุกรุ่นอีกครั้งทั้งที่เรื่องมันกำลังจะเงียบไปดราม่าเรื่องอื่นแล้วและหลายๆคนค่ะก็แนะนำให้ทางด้านคุณแพรวพราวเนี่ยอยู่เงียบๆจะได้ไม่ต้องเป็นประเด็นดราม่าค่ะ และงานนี้ค่ะทางด้านเพจอรรถรสค่ะก็ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงการฟังสัมภาษณ์ในครั้งนี้ของคุณแพรวพราวด้วยค่ะว่าที่ผู้ใหญ่บ้านน่าจะโกรธจนต้องออกมาไลฟ์ตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าเคยร้องขอให้เอามือมิกออกแต่คุณแพรวพราวไม่ยอมเอาออกบอกว่ามือมิกมันหายากรอเคลียร์งานจบก่อนแต่โดยหลักถ้าเรามองสลับฝั่งวันนี้มีอีกคนที่มาแทรกกลางเราจะเอาคนที่ทำให้อีกฝ่ายคิดมากออกทันทีเพื่อรักษาความสบายใจของคนที่เรารักส่วนเรื่องดราม่าเรื่องลุงป้าประเด็นมันเริ่มมาจากที่ลุงป้าเข้าไปโพสต์ว่าผู้ใหญ่บ้านก่อนไม่ใช่หรอว่าทำไมเอาลูกมาถ่ายคอนเทนต์คนเป็นพ่อถ่ายโดนว่าเขาก็เลยอยากเคลียร์ชัดซึ่งก็ต้องบอกว่างานนี้ค่ะทำเอาทางด้านคุณแพรวพราวนั้นกลับมาโดนทัวร์ลงอีกรอบเลยค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว